สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราเจอกันวันที่ 7 ตุลา 2566 ค่ะ เปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ Big Minor Change All New Isuzu D-Max 2024 นะคะ ภายใต้สโลแกนที่มีชื่อว่าเหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ปีใหม่จะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตในส่วนของออปชันที่ ปรับเปลี่ยนนะคะหรือเพิ่มเติมนะคะจากรุ่นตัว 2023 มานะคะว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาดูในส่วนของตัว V-Cross กันก่อนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะในเรื่องของราคาค่ะราคาตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น 2 ประตู V-Cross นะคะก็ราคาเพิ่มมาอยู่ที่ 35,000 บาท เดิมราคาของเขาอยู่ที่ 882,000 เพิ่มไป 35,000 ราคาที่ 917,000 บาทนะคะ ส่วนออปชันเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะดูในส่วนของ ราคากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนออปชันตัวท็อปก่อนเนาะ แล้วก็ถัดมาค่ะ รุ่น 4 ประตู V-Cross 3.0Z ค่ะ ตัวนี้ราคาเพิ่มมา 30,000 บาทนะคะ ราคาจากอยู่ที่ 1,400,000 บาท เพิ่มไป 30,000 อยู่ที่ 1,34,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว 4 ประตู V-Cross 3.0 ZP ค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มมาอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ ก็ เดิมราคาอยู่ที่ 1,119,000 นะคะ ก็ไปอยู่ที่ 1,149,000 บาทเนาะแล้วก็4ประตู V-Cross 3.0M นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ เพิ่มอยู่ที่ 40,000 นะตัวนี้นะคะ ราคาจากเดิมอยู่ที่ 1,217,000 นะคะ เพิ่มไป 40,000 ตอนนี้ราคาที่ 1,257,000 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนออปชันนะคะ เพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะสำหรับในส่วนของตัว V-Cross ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าดีไซน์มาใหม่ค่ะ T-Line Dimension นะคะสำหรับรุ่น V-Cross ก็จะมีลักษณะเป็นสีโคมรมดำนะคะ ก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะ มีระบบ Air Curtain ที่เอามาตกแต่งในส่วนของตรงที่รอบไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะมีการ ดีไซน์นะคะ ให้มีลักษณะของการโฉบเฉี่ยวช่วยในเรื่องของการลู่ลมมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนจะเป็นเทคนิคระบบที่เขาเอามาจากทางรถยุโรปนะคะ ที่เอามาใช้กันเนาะก็เวลาวิ่งไปลมมันก็จะมีลักษณะของการแหวกออกแหวกออกนะคะ ช่วยในการลู่ลมมากยิ่งขึ้นช่วยเสริมในเรื่องของสมรรถนะในการวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอ MID ค่ะ ตอนนี้จะดีไซน์มาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่น display นะคะในส่วนของเครื่องเล่น Isuzu ได้ด้วยนะคะ ก็จะลิงก์ข้อมูลผ่านกันนะคะ ก็จะทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของหน้าจอ เครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สัมผัสขนาด 9 นิ้วใช้งานรองรับระบบ Wireless Android Auto แล้วก็ Wireless Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือมาใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็ ในส่วนของระบบเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็น Long Terrain นะคะ ก็จะเป็นระบบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ในเรื่องของระบบขับเคลื่อน2ล้อเป็น4ล้อนะคะ ก็ทำให้งานการใช้งานมีความเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็ เป็นโหมดที่ทุกคนน่าจะต้องลองใช้นะคะ ก็ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ถัดมาก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของ Paddle Shift นะคะตอนนี้ Paddle Shift มีเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะ ราคาเพิ่มเติมที่ 40,000 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ระบบอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาเยอะเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของระบบ ADAS นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของระบบ ADAS เป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอยนะคะ ปกติจะมีเฉพาะตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนขณะถอยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยเบรกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยในส่วนของระบบความปลอดภัยของ ADAS นั่นเอง ราคาเพิ่มมา 40,000 ในส่วนของตัวท็อปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาโอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ ถัดมาก็มาดูในส่วนของถ้าเป็นตัวเกรด Z เกรด Z ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะ ราคาเพิ่ม 35,000 นะ ได้กระจังหน้านะคะ ได้กระจังหน้า ได้ล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะคะ แต่เป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยสีเงินนะคะ ขอบ 18 นะคะ ดีไซน์ใหม่นะสำหรับ 2 ประตู V-Cross 3.0Z นะ แล้วก็กระจังหน้าใหม่นะคะ ไฟท้ายใหม่ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ MID ใหม่ค่ะ หน้าจอเครื่องเล่นเพลงใหม่นะคะ เบาะดีไซน์ใหม่ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว 2 ประตู V-Cross 3.0Z ราคาที่เพิ่มมา 35,000 ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ 0953388994 ค่ะ หรือ add ID Line นะคะ PEEMAI 1579 ปีใหม่นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุนะคะ หรือ เพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่นะคะ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube เซลปีใหม่อีซูซุนะคะ หรือเข้าไปที่ Google นะคะ search คำว่าเซลปีใหม่อีซูซุก็น่าจะขึ้นนะคะ หรือว่าเซลปีใหม่อีซูซุเชียงรายสาขาเทิงน่าจะขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย